สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน ยื้ยเขาเปิดไฟเลย เรารับเรา อันนี้เราต้อง อันนี้เราจะดูทุกคนมันเป็นธีมแบบ horror horror <laughs> อันนี้เรามาธีม horror กันนะคะ <laughs> ไปไป ไปไปกันเถอะเอ้ยดูสิบ้านแต่ละหลังคือทัวร์ก่อนได้ไหมก่อนเข้าไปเนี่ย นี่ทุกคนดูบ้านนะ แต่ละหลัง ดูบ้านแต่ละหลังสิ เนี่ยอะ เขาจัดธีมเป็นแบบนี้หมดเลย แต่ว่าเขาล็อกไว้หมด เฮ้ย ทำไมเจ้ามาอยู่ตรงนี้ฟักทอง นี่ทุกคนดูแต่ละหลัง เอ้ย ยูมีหัวด้วยเฮ้ย เราขอไป trick or treat ได้ไหมดูสิมีช็อกโกแลตแน่เลยลูกอมเลยนี่ มีทุกบ้านเลยอ่ะ นี่บ้านนี้มีกระดูกหมาด้วย เฮ้ยเห่าด้วย เฮ้ยบ้านนี้มืดมากทุกคน แต่เขามีถังอันนี้ทุกบ้านเลยอ่ะ อืม <laughs> เขามีอ่ะไอ้ถังเนี่ย เอาดิ ถังพวกลูกอมลูกกวาดเลือก ช็อกโกแลตเลย วันนี้โอ้โหประตูเปิดแต่เข้าไม่ได้เฮ้ยแมวอ้วง แมวอ้วงแมวอ้วงขอส่องแมวอ้วงหน่อยอ้าว แมวอ้วงใส่ชุดฟักทองปะเราต้องเข้าแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ อ๋อเราต้อง trick or treat เย้ยโอ้ยทุกคนเราโอ้เรากิ้ง ทุกคนเราเอาหน้าลงอีกแล้วอ่ะ อะไร ยังไงนี่ทุกคนช่วยเราด้วย โอ้โหแล้วคือคนอื่นเขาจะแบบทะลุเข้านี่ใช่ไหม แต่ของเราคือไม่ ติดร่องอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> เฮ้ย อันนี้คือกดเหรอ ทุบทุบปงปิง เฮ้ย โอ้ my god ทุกคนดูนี่ อันนี้มันเป็นทางแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หลุม ใช่ไหมเหมือนแบบขุดหลุมให้เราตกลงมาโอ้ทุกคนโอ้ my god ดูสิกระดูกเหลือง กระดูกคน เราต้องเราเอาฟักทองได้ไหมโย้ยทุกคนเรามีฟักทองไปกับเราด้วยอ๋อ มันคือไฟใช่ไหม เราไปอยู่ใต้ดินให้ทุกคนมันไปได้อย่างนี้ ไปไม่ได้มันตัน มันตันครับมันตันนี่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  อันนี้ล่ะนี่ก็ตันตรงนี้ สีผมเรากับสีไม้คล้ายกันเลย จ้ะ แฮ่ ว้าวทุกคน สำรวจให้ทั่วเอาให้ทั่ว ทุกคนว่าเราจะหลงบอยโอ้ยเราจะหลงไหม <laughs> ไว้อะไรล่ะโอ้ยลิ้นพันกวัน จืดจืดจืด อืมเอาเราออกมาได้แล้ว yes เดี๋ยว เมื่อกี้เราเห็นอะไรแวบๆอืม เมื่อกี้ฟักทองที่เราหิ้วมาโดนมีดปัดไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะเราจะเอามาจากไหนได้ เราจะเอามาจาก <laughs> มันปลิวไปแล้วปลิวไปไหนเราไม่รู้ <laughs> เราใบมีดเก็บไปก่อนเนาะ นี่เราได้แต่อันที่เราถือดิ โอ้โหพังทุบประตูทุกคนโอ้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 ประตูบักประตูบัก เฮ้ย โอ้โห เราไม่เคยเห็นฟักทองหน้าแบบนี้เลย <laughs> ป่ะ เราให้แบบนี้ละ เอ้า เริ่ม เราต้องออกมานิดนึงเนาะ ไม่ไงเรากลัวตกไงเราก็ชิดในมันแหละ เอ๊ะ แล้วเราโดดขึ้นอันนี้ได้จริงใช่ไหม ไม่ได้จริง เราก็กลัวไว้ก่อนไงเราโดดขึ้นมาขนาดนี้แล้วอะเนาะ เสียแรงโดด <laughs> พังประตูอีกเออเออเออโอ้ประตูบัก โอ้ทุกคน ทุกคนดูผมโอ้ my god ลายดีแท้ ลายจริงๆเลย นี่อะไร ดึงดาบว้าวเราได้ได้ดาบ อ้าวได้ละ <laughs> ให้ทุกคน เรากวัดแกว่งดาบมาสวยหมดเลย อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อให้ให้อ๋อไม่สิ ทุกคนเราต้องสู้เขาไหมวะ เราต้องหนีเนาะเราไม่เราไม่ต้องอันนี้เช้าใช่ไหม อ๋อเราไม่ต้องสู้ เขาไปแล้วเหรอ ว้าย เขามุเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาโอ๊ยโอ๊ยปวดหัวอะไรอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเราลอยได้เลย อันนี้เราหนีจากเขามาได้แล้วเนาะเพราะว่ามันช่องเล็กเขามาไม่ได้ เขาหัวโต ถึงโย้ย ตกใจ <laughs> ตกใจพัมกินเมื่อกี้นี้ Let's go let's go โอ้โหเราห้ามโดนไอไอไออันเนี้ยไออันนี้ลอยได้ไอโซโซฟาปะ โอ้ my god อันนี้เราต้องมากดถูกไหมกด ปิ้ง กดแล้วเราเสียงริ้งอะไร โอ้ทุกคน ออมออมออมอะไรนะ กดติ้ง ไปแล้วอ่ะ เข้าใจแล้วอ๋ออย่างนี้นี่เองคือเราเหยียบอันนี้ไปได้โหโท ฟันก็อัวมากอะจริงบอกเลย กดอีก ปิ้งนี่ไงเขาย้ายไปให้เราแล้ว อันนี้ ไม่รู้มีอันไหนให้กดกดหมดอะ ไหนดูสิอ่า โอ้อย่างนี้นี่เอง เก็บพัมกินก่อน ปิ้งปิ้งปิ้งพัมกิน อ่า ลอยไปไหนอ๋อแบบลอยไปนี่ เย็บ โอ้ยโอ้ยติดประตูอีก เอา ลงมาแล้วยังไงเนี่ย ว่าเราต้องทำอะไรกับต้นไม้ เนี่ยเขาบอกให้กดเรากดแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรเกิด มันมีแหละ ไม่รู้มันให้เราทำอะไรแล้วทำไมเราต้องไปปีนตรงนั้นน่ะ เนี่ยเขาให้ปีนตรงนี้ นี่ก็ไปปีนตรงนั้นเลย เอ้า ลงมาอีกเอ้า กูยังงอย เก็บ อ๋อ คือเราว่า นี่ เราต้องเอามาลดน้ำอ้าวชิบ เดี๋ยว ไปไปไปโอ้โห ทำไมเราปีนบันไดไม่ติดไม่ติดดูดีสักอันเลยเนี่ยดูเอาติดอีก โอ้ย โอ้ยเห็นไหมมันอย่างนี้ไง <laughs> เอาปีนให้มันตรงๆตั้งแต่แรก เสียเวลา ไป อ๋อก็คือเรา อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เอา ก็นึกว่าจะเอาเราขึ้นไปด้วยดู อะโธ่ ขึ้นไปเองนะจ๊ะเงี้ยเหรอ งั้นเราก็เทน้ำตั้งแต่ข้างบนไม่ได้เหรอ <laughs> เราเทน้ำตั้งแต่เราอยู่ข้างบนไม่ได้แล้วเหรอ ปีนนี่ไป อืม โอ้โหแล้วคุณมีกี่อันนะนี่ เอาไปใกล้ๆอีก เอามันก็ไปปีนเออเอา เราขอขึ้นไปแต่ใบเลยไม่ได้หรือไง เสียละ เออ ป่ะ เอานึกว่าจะให้เรารดแตงโมอีกว้าวสวนแตงโม เราเก็บพัมกินได้ เราน่าจะต้องเก็บพัมกินกี่อันนะทุกคน เรามีห้าแล้ว มันบอกว่ามันมีสิบแต่เราอาจจะเก็บครบไหมเดี๋ยวรอดู เราไปรอดูกันว่าตอนจบอะเราจะ อ๋อยัง รีบรีบรีบเรารีบกดรีบกด <laughs> เออต่อยต่อยปุ๊บ โอ้ชีวิต <laughs> เอาหน้าลงมาจำเลยเราเนี่ยเฮ้ยกดปุ่มกดปุ่ม เพราะว่าเมื่อกี้นี่แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ไม่มีที่กั้นเมื่อกี้นี้เราอาจจะกระเด็นไปโดนไอ้นั่นเราก็ได้ อันนี้เรากดแล้วใช่ไหม กดสิ หรือว่าต้องกดสองฝั่ง ไปดูอีกอันหนึ่ง เอา ไม่เอาเดี๋ยว กดยังไงอ่ะ ไม่เห็นเปิดเลย กดอะไรอ่ะเมื่อกี้เรากดอะไรอ่ะทุกคน ใครรู้ช่วยบอกที เฮ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรด้วยโนนนนข้างหน้าโน่นอ่ะ อ้าวอ้าวอย่าตกนะคะ อันนี้อะไรอ๋อ ว้าวความกิน นี่นี่นี่ความกิน นี่เรามีหกแล้วเรามีหก เพิ่งเจอความกินยักษ์ด้วย ใหญ่ปุ่มบุ่มเลย เฮ้ย นาฬิกาทรายเหรอเฮ้ยทุกคนมันเหมือนไอศครีมเลย <laughs> ดูดิลูกกลมๆเหมือนแบบว่า ไอศครีมวานิลากันนี่อันนี้ไม่โกรธ เขา ถ้าโกรธอ่ะเขาจะเป็นสีแดงใช่ไหม ถ้าเหลืองแล้วอ่ะเราแวะก่อนไหมเราอ่ะขาสั้นไงเราไม่น่าเดินถึงนี่นี่นี่ แล้วทุกคนดูนะ ต้องรอเขากลับด้วย ใช่ <laughs> เฮ้ยทุกคน เอ้า ว้าย ดูดูดูไปเร็ว โอ้กลับมาเร็ว <laughs> ดีนะเราเดินถึง ไปตามทาง เตอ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  ทุกคน ลงลงนี่ไปเหรอ อ๋อบันไดเหรออ๋อมันก็ เราต้องลงไปใต้ดินแล้วใต้ดินใต้ดินอีกเหรอโอ้โหบ้านนี้ขุดลึก บ้านนี้ขุดใต้ดินลึกมาก โอ้ my god อะไรล่ะนี่ ให้ทุกคนเราเดิน สับ ไม่มีพัมกิน โอ้ อ้ายายเฮ้ยเมื่อกี้เริ่มดู ดีนะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้ห่างกันมาก ถ้าห่างกัน เยอะน่าจะตก เนี่ยมันนิดนึงอย่างเงี้ย อืม เฮ้ย <laughs> อันนี้ล่ะเขาให้ไป เราควรเดินทางนี้แล้วเราควร มันขึ้นไม่ได้อ๋อมันต้องไปทางนี้แหละเดินไม้นี่แหละ เฮ้ย อู้มีช่องว่างโอ้ my god ไม้มันมีช่องว่างอะทุกคน <laughs> ทางนี้เนาะ อันนี้ล่ะ ทางนี้ต่อ ทุกคนเราติด เฮ้ย เอา เอาเราจะได้ขี่ไม้กวาดนี่นี่นี่เก็บความกินด้วย เฮ้ยเราจะได้แข่งเขาเหรอแข่งกับใคร เย้ยโอ้ my god ได้ขี่ไม้กวาดด้วยเย้ เอ๊ะหรือว่าเขาเป็นแม่มด เฮ้ย โอ้มันน่าเข้าไหมเนี่ย <laughs> โอ้ น้องผี อุ้ย ไปเลยได้ค่ะ แหม เราได้ความกินอีกเนี่ยโอ้ทุกคนเราต้องไปที่หลุมศพนี้เหรอวะ อ๋อโอ้ my god ทุกคนดูอะไรรอเราอยู่ บอสยังไงล่ะ <laughs> ใช่ไหม คนเป็นบอสใช่ไหม เอายังไงอะ เราจะได้นี่ อ๋อทุกคนเรา เอาเอาเอาเดี๋ยว นี่นี่นี่ เฮ้ยทุกคนทำไมเขามาใกล้เราเราจังอะ วิ่งเร็วหน่อยเรา ทุกคนขอเวลาแป๊บเดี๋ยวค่อยหัน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนทำไมมันอยู่ใกล้เราเวอร์ เอาใหม่เดี๋ยวค่อยหันกลับไป ว้า เอาทุกคนมันติดเราเลยนี่ว่า ทำไงดี เรารู้แล้วเดี๋ยวเราเดินถอยหลัง อันนี้เอิบเพิบเพิบ เออเอ้ยเรียบร้อยเออเจอ เอาตกใจ เย่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล แล้วก็เราผ่านแล้วครับนี่นี่นี่มาอยู่ตรงพุ ดูดีใจหน่อย <laughs> สำเร็จแล้วดูนี่มีพุว้าว <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ <laughs> วันนี้ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนเวลาลงคลิปใหม่จะได้แบบ มีแจ้งเตือนเนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย